ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับป้านิดอีกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้มีทั้งฮานอยทั้งลาว เราก็เลยต้องมาพบกันวันเว้นวันหรือวันที่มีลาวพัฒนานั่นเองเนาะ จ้า เมื่อวานฮานอยของป้าสูตรก็ปังมากเลยนะจ๊ะ เข้าทั้งเฉพาะกิจพิเศษแล้วก็ปกติ วันนี้ก็นำมาฝากเหมือนเดิม ก็คือสูตรตาราง ตัวเลขเด่นตามตารางตามนี้เลยนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นการจับคู่เด่นที่ป้าจับมาให้ แต่ถ้าใครอยากจับเองตามตารางก็จับได้เลยเนาะ ส่วนวันนี้สามตัว มีตามนี้เลยจ้ะ สามชุด แล้วป้าก็แถมมาให้อีกชุดหนึ่งคือหนึ่งห้าแปด ลองลองดูเนาะ เผื่อจะฟุกหรือเผื่อจะเข้าเหมือนงวดที่แล้ว ส่วนลาวพัฒนาจ้าสูตรเดินดีมากเลย ครั้งที่แล้วเข้าสามตัวตรงเลยนะจ๊ะ เก้าสามเก้า แล้วเข้าสามเก้าด้วย วันนี้ก็เลยนำมาฝากเหมือนเดิมเนาะ เป็นสูตรทดลองเพิ่งทำนี้ลงครั้งที่สองอาจารย์ยังไงก็ลองเอาไปเสี่ยงดวงหรือเสี่ยงโชคกันดูนะจ๊ะ ติดไว้สักเล็กน้อยพอเนาะ ถ้าเข้าต่อเนื่องสักสามสี่งวดแล้วก็เออเราค่อยจะมั่นใจสูตรนี้หน่อย ตามนี้เลยนะจ๊ะ ลาวพัฒนา ได้ไหมเนาะ มือป้าบังบอกบัง โอเค ให้แคปหน้าจอลาวอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่ป้าก็จะลงช็อตอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าจะลงช็อตแยกลาวพัฒนากับแยกฮานอยอยู่แล้ว ถ้าใครดูไม่ทันก็ติดตามที่ช็อตได้จ้ะ โอเคเนาะ เอาแบบเขียนบ้านๆอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวให้เก่งก่อน เดี๋ยวจะทำแบบเป็นวิดีโอแบบสวยๆเหมือนพวกครีเอทีฟที่เขาทำกันนานๆแล้วเนาะ ตอนนี้ป้าขอศึกษาก่อน โอเคจะแคปเนาะ แคปตาราง แคปคู่เด่นที่ป้าให้สามตัว แล้วก็ลาวพัฒนาอีกรอบหนึ่งเนาะ จ้า โชคดีเนาะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็พูดคุยกับป้าได้เนาะ เพื่อเป็นการเพิ่มยอดคนติดตาม แล้วก็เพิ่มค่าการมองเห็นด้วยเนาะ จ้า สวัสดีค่ะ